อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู แกงส้มปลากะพง สูตรโบราณ น้ำพริกแกงส้มใต้ รสชาติเข้มข้นครบรสลงตัวสุดๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยค่ะ ขั้นตอนแรกตำพริกแกง ใส่พริกแห้งในครก ตามด้วยพริก เกลือ 1 ช้อนชา คลุกพริกกับเกลือก่อน จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดง กระเทียม แล้วก็ขมิ้น และกะปิ 1 ช้อนโต๊ะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่เนื้อปลาเพื่อความเข้มข้น ตามสัดส่วนที่เราจะแกงได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของพริกแกงส้มใต้ ตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน นำผักบุ้งมาหั่นเป็นท่อน ต่อไปขั้นตอนการทำแกงส้มใต้ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ ต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดใส่พริกแกงส้มใต้ลงไปได้เลย คลุกเคล้าให้พริกแกงส้มละลายค่ะ ใส่ส้มแขกลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย น้ำปลา คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ปลากะพง ใส่เนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ ปลาจะได้ไม่คาว ต้มไว้สักพักให้ปลาสุก ปลาสุกได้ที่แล้วใส่ผักบุ้งลงไป รอให้ผักบุ้งสลบ รอให้ผักบุ้งสุก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตา จัดใส่ถ้วยได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟกับเมนู แกงส้มปลากะพง แกงส้มใต้ทำกินง่าย ใครๆก็ทำได้ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ